สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับในกรณีที่เครื่องปริ้น Epson L Series นะครับผมไม่ว่าจะเป็น แอล สองหนึ่งศูนย์ หรือ L Series ต่างๆนะครับ อาการเวลาเราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างแล้วเครื่องเกิดอาการเปิดไม่ติด หรือเปิดติดแล้วปริ้นขาวนะครับผมผมจะมาชี้จุดเสียให้นะครับว่า อาการเปิดไม่ติดนะครับ หรืออาการเปิดติดแล้วปริ้นขาวเนี่ย ตรงไหนเสียนะครับ ผมเราควรจะเปลี่ยนตัวไหนหรือเช็คตรงไหนนะครับ ที่ผมเคยเจอมานะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ คือ ไอ ซี ทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับผม สองตัวนี้นะครับ ผมคือมันเสียนะครับ ผมมันช็อตอะเนาะอาการเปิดไม่ติดนะครับสองตัวนี้นะครับ ผมในกรณีที่เราเปลี่ยนตัวนี้ยังเปิดไม่ติดนะครับ เราต้องมาเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ผม ไอ ซี ชิปตัวนี้นะนี่นะครับ ผม นะหรือเครื่อง Error นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้เช็คตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ ในกรณีเครื่องเปิดติดนะครับ Error หรือเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ผมให้เช็คตัวนี้แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับ ผม ส่วนอาการนะครับ ผมในเรื่องของอาการปริ้นขาวนะครับ ผมเพื่อนๆดูชิปนะครับ ผมที่ตัวบอร์ดนะครับ มันจะมีฟิวส์นะครับ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ตัวนี้ช็อตนะครับ ผมเลยทำให้เกิดอาการปริ้นขาวนะครับ หรือปริ้นออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับ ผมให้เราทำการตรวจเช็คนะครับ หรือวัดดูนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ผมหลักๆที่ผมเจอก็จะประมาณนี้นะครับ ในบอร์ดของ Epson ส่วนมากจะเจอกับอาการเวลาเราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างข้างนอกนะครับ แล้วเสียบกลับนะครับ แล้วทำให้ เครื่องเปิดไม่ติด หรือบอร์ดช็อตนะครับ ผมก็ให้เราเช็คนี่ฮะทาง ไอ ที ไอ ซี ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับผม สองตัวนี้นะที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับผม นะแล้วก็ชิปตรงนี้นะครับ กรณีบางทีเครื่องมัน error มันเครื่องมันเอ๋อนะครับ ผมนะ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็อาการปริ้นขาวนะครับปริ้นออกมากระดาษเปล่านะครับ คืออาการเครื่องปกติเลยแค่ปริ้นออกมาเนี่ย หัวพิมพ์ก็ไม่ได้เสีย แต่ปริ้นออกมาเป็นกระดาษเปล่าๆก็นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ผม เล็บผมดำหน่อยหมึกนะครับนี่ฮะ ตัวนี้นะครับฟิวส์ตัวนี้แหละที่ทำให้อาการเครื่องมันปริ้นขาวนะครับ ผมให้เราทำการตรวจเช็คดูนะ หลักๆก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ ผมก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็สามารถสั่งนะครับ อุปกรณ์พวกนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ ผม นะฮะ ลองดูตามนี้ดูนะครับ ผมอันนี้ที่ผมเคยเจอนะเจอบ่อยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เจอเป็นประจำก็คือบอร์ดเปิดไม่ติดนะครับ ก็ตัวนี้แหละนะครับคู่นี้นะครับที่เปิดไม่ติดนะครับทำให้มันช็อตนะทำให้เปิดไม่ติดแล้วก็อาการปริ้นขาวก็นี่ครับ ฟิวส์ เอฟ หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ C ตัวนี้เวลามัน error นะครับ บอร์ดมันเออบอร์ดมัน error นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็วัดค่าดูนะครับ ผมสำหรับเพื่อนช่างเนาะนะครับ ผมก็ลอง แกะออกมาแล้วก็ลองตรวจเช็คดูแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมก็ลาไปก่อนครับ ผมสวัสดีครับ